สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP Market คลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูการเปิดใช้สะพานกรุงเทพนะ เพื่อให้เรือลอดผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเขาเปิดอย่างไรนะ เมื่อใกล้เวลาจะเปิดสะพานนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะปิดการจราจรบนสะพานกรุงเทพ ตอนนี้ก็ไม่มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาแล้วนะครับ ก็กำลังจะเปิดสะพาน สะพานกรุงเทพก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งที่ 3 ต่อจากสะพานพระราม 6 แล้วก็สะพานพระพุทธยอดฟ้า ถือเป็นสะพานโยกเพียงแห่งเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ยังเปิดปิดได้อยู่ เชื่อมระหว่างสี่แยกถนนตก เขตบางคอแหลมทางฝั่งพระนครนะครับ กับบริเวณสี่แยกบุคโลในพื้นที่กรุงเทพฝั่งธนบุรี สะพานกรุงเทพก็ใช้ในการคมนาคมทางบกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา และก็เปิดและปิดให้เรือเข้าออก ลักษณะการก่อสร้างก็จะเป็นแบบคอนกรีตอัดแรง โดยวิธีการอิสระ ซึ่งยาวที่สุดในประเทศไทย มีช่องทางจราจร 4 ช่อง ไป 2 กลับ 2 ความยาวสะพาน 350.80 เมตร ช่วงกลางลำน้ำนะครับ มีความยาว 226 เมตร เริ่มเปิดใช้งานเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2502 ปัจจุบันอยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบท สะพานกรุงเทพนะครับ ปัจจุบันก็ยังเปิดใช้สะพานอยู่นะ โดยให้เรือสินค้าที่แล่นเข้าออกนะครับ เป็นประจำผ่าน แต่เมื่อมีการเปิดปิดสะพาน ก็จะต้องมีการปิดการจราจร ทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดเป็นอย่างมาก อีกทั้งเป็นสะพานที่มีอายุมากถึง 60 กว่าปีแล้ว ทำให้มีปัญหาด้านกลไกการเปิดและปิดสะพานอยู่บ่อยครั้ง รัฐบาลก็จึงได้ทุ่มงบก่อสร้างสะพานที่สูงพอให้เรือแล่นผ่านได้ เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรขึ้นมาอีกหนึ่งสะพาน นั่นก็คือสะพานพระราม 3 นะครับ ในขณะที่ปิดเปิดสะพานกรุงเทพ รถก็ยังสามารถ วิ่งข้ามไปข้ามมาได้นะครับโดยไปใช้สะพานพระราม 3 แทน ปัจจุบันสะพานกรุงเทพก็เปิดปิดให้เรือวิ่งผ่านนะครับน้อยมากนะ นานๆครั้งจะเปิดและปิดสักครั้งหนึ่งก็จะเป็นเรือที่วิ่งประจำนะครับเป็นเรือสินค้าที่เข้าออกประจำ ก็จะเปิดให้นะครับให้แล่นผ่านได้ ก็เป็นสะพานที่มีอายุมากแล้วนะครับ เวลาเปิดปิดเนี่ยค่อยๆนะ เปิดทีก็ค่อยๆนะครับใช้เวลานานนะค่อยๆเปิดทีละนิดทีละนิด จังหวะเรือที่วิ่งผ่านนะครับ ก็ต้องสื่อสารกันให้ดี ว่าถึงระยะไหนใช้ความเร็วขนาดไหนนะครับ สะพานก็จะเปิดไปพอดีกับเรือวิ่งผ่าน แล้วเวลาเปิดเสร็จแล้วนะครับเวลาจะปิดลงก็ต้องค่อยๆนะครับค่อยๆปิดลงทีละนิดทีละนิด ก็มีหลายครั้งนะครับที่มีการซ่อมแซมสะพานกรุงเทพให้ใช้งานได้อยู่นะ เมื่อก่อนสะพานพุทธยอดฟ้านะครับก็เปิดได้นะเปิดและปิดได้พอช่วงหลังนะครับก็ซ่อมไปซ่อมมานะครับแล้วก็เลิกเปิดเลยคราวนี้ก็ปิดตายถาวรนะครับไม่ซ่อมแซม เมื่อก่อนก็ยังมีสะพานพุทธนะครับที่ยังเปิดได้นะ สมัยก่อนรถยนต์มันไม่ค่อยมีเยอะนะครับ เปิดปิดสะพานก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะแต่ปัจจุบันนะครับ รถมีจำนวนมากการเวลามันก็เปลี่ยนไป จะมาเปิดปิดนะครับแบบสะพานกรุงเทพเนี่ยคงไม่ไหวนะ ตอนนี้สร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงอยู่ก็ สาหัสอยู่นะครับก็เลิกเปิดปิดไปนานแล้วสำหรับสะพานพุทธยอดฟ้า ตอนนี้ก็เหลืออยู่สะพานเดียวนะครับก็คือสะพานกรุงเทพ ที่เปิดมาตั้งแต่พ.ศ. 2502 นะ60 กว่าปีแล้วนะครับ ก็ซ่อมแซมกันมาเรื่อยจนปัจจุบันก็ยังเปิดได้อยู่ คลิปนี้ก็นำบรรยากาศมาฝากกันนะครับ การเปิดปิดสะพานกรุงเทพ สำหรับท่านที่อาจจะไม่เคยเห็นนะ ผมก็มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมหลายครั้ง สำหรับการเปิดปิดสะพานกรุงเทพ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ VMP Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ